นี่นะครับหัว หัวจะเป็น แบบนี้นะเป็น รากนะครับเป็นรากซะส่วนมากนะครับเป็นหากหลายนะครับเพราะว่า ใหญ่บ่ได้นะครับเพราะขึ้นต้นนะครับ นี่ นี่ครับ กำโมมิดนะครับ อันนี้เป็นโซนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงไอ้กองกากอ้อยนะครับกองกากอ้อย ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมารับจ้างขุดมันนะครับขนมันไปขายคือเก่านะครับอยู่โรงแป้งนะครับเช่าดีจานนะครับวันนี้มากับหกล้อดำนะครับปูตัวลุ่งเรืองนะครับผม เป็นคันเก่าตัวแรงของเฮานะครับแล้วเมื่อนี้นะครับที่พามาเบิ่งนะครับว่ามันสำปะหลังที่ห้องพื้นนะครับเอากากอ้อยห้องพื้นนะครับ หัวนะครับหัวจะเป็นจังไดแล้วก็มีข้อดีข้อเสีย จังใดนะครับถ้าใส่บ่ถือวิธีนะครับผมสำหรับ กากอ้อยนะครับหรือว่าคิโมเล่นะครับผมที่เอิ้นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งหัวมันนะครับมันอายุแปดเดือนนะครับมันอายุแปด เก้าเดือนแปด เก้าเดือนประมาณนี้นะครับ ปลูกช่วงกลางๆไอประมาณปลูกช่วง ต้นพฤษภานะครับปลูกต้นพฤษภานะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าเก้าเดือนแปดเก้าเดือนนะครับประมาณนี้แหละ เป็นมันสำปะหลังที่ห้องพื้นกากอ้อยนะครับต้นนี้จะเป็นต้นที่ อาจจะ ติดปลานะครับติดปลาก็จะงำต้นไม้นะจังน้อยนะครับนี่ ประมาณนี้แหละแล้วเพิ่นก็เอากองกากอ้อยนะครับมากองตรงนี้นะครับนี่สังเกตเบื้องสีนะครับ สีของดินนะครับยังดำๆอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเอากากอ้อยมากองตรงนี้แล้วก็เอาแทรกเตอร์ตักนะครับใหญ่นะครับน้ำไห้นะครับไอ้ผ้าเบื้องหัวตรงส้นที่เป็นกอง เป็นกองกากอ้อยเลยนะครับ นี่นะครับหัว หัวจะเป็น แบบนี้นะเป็น รากนะครับเป็นรากซะส่วนมากนะครับเป็นหากหลายนะครับเพราะว่า ใหญ่บ่ได้นะครับเพราะขึ้นต้นนะครับเพราะว่างามเกินนะครับอยู่ตรงที่กองนะครับตรงที่กอง นี่กองใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็คือขึ้นต้นนะครับขึ้นต้นขึ้นต้นไปเลยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับต้นย่างงามนะครับแล้วก็ หนึ่งก็คือปลูกไต่ห่มไม้นะครับแล้วก็สองก็เป็นกากอ้อยนะครับส้นกากอ้อย โซนนี้เป็นโซนที่เอากากอ้อยมากองนะครับหัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับบ่ค่อยได้หลายนะครับมีแต่ต้นนะครับ หัวบ่ใหญ่นะครับหัวบ่ใหญ่ นี่ส่วนมากก็เป็น รากฝอยแบบนี้นะครับนี่แต่ว่าสังเกต สังเกตเบื้องเงานะครับ สังเกตที่เงานะครับเงาจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันขึ้นต้นนะครับนี่ นี่ครับ หากบ่แม่นบ่หลายนะครับหลายนะครับแต่ว่า ขยายบ่ได้นะครับเพราะว่าขึ้นต้นก้อนนะครับ มันก็จะมีโซนที่เพิ่นใส่แทรกเตอร์นะครับใหญ่ขึ้นมานะครับที่ตรงที่บ่แม่นตรงกากอ้อยนะครับ หัวนะครับก็จะเริ่ม ใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมา นี่นะครับ นี่ประมาณนี้แหละกำไม่มิดนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ของเพิ่นบ่ได้ ก็คือป่นป่นมาหลายนะครับป่นมาหลายบางสายพันธุ์ก็หัวใหญ่หัวยาวนะครับ บางสายพันธุ์ก็แทบจะบ่มีหัวเลยนะครับเพราะว่าสายพันธุ์ป่นหลายนะครับ นี่ นี่ครับ กำบ่มิดนะครับ อันนี้เป็นโซนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงไอ้กองกากอ้อยนะครับกองกากอ้อยหัวก็จะดกจะใหญ่ นะครับหัวจะดกจะใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับผม กองมันนะครับ แต่ว่าตรงโซนตรงกองที่กองกากอ้อยเลยนี่ แทบจะบ่ได้หัวแล้วครับ แต่ว่าเป็นการห้องพื้นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับการห้องพื้นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าฤดูกาลนี้ก็บ่ได้ใส่นะครับเป็น ห้องเทือนหนึ่งก็อยู่ได้หลายปีนะครับสำหรับกาบอ้อยกากอ้อยนะครับผม นี่ครับหัวขึ้นมาเทิงนี่ก็หัวเริ่ม ที่จะใหญ่นะครับเริ่มจะใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ สำหรับอัตราการใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยของแปลงนี้ก็ใส่อยู่ไร่ละครึ่งกระสอบนะครับ ไร่ละครึ่งกระสอบ นี่ หัวส้นเทิงขึ้นมาเลยก็ ใหญ่ๆงามๆนะครับแต่ว่าแปลงนี้เพิ่น ใส่เป็นยาฆ่าหญ้านะครับใส่แรงงานคนสับนะครับใส่ยาฆ่าหญ้าฉีดนะครับหัวก็เลย บอบอดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าปล่อยให้หญ้าขึ้นหลายนะครับจังมาฆ่าหญ้าออกนะครับผม นี่นะครับหัวมัน หัวค่อนข้างที่จะงามเลยนะครับโซนเทิงนะครับโซนเทิง เดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าการใส่กากอ้อยนะครับ หัวเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะมีบางเงาที่ได้หลายได้หน่อยนะครับปนกันไปนะครับแต่ว่าส่วนหลายก็ บ่ดกนะครับบ่ค่อยดกนะครับบ่ค่อยดก อันนี้ปลูกปลูกช่วง ฝนเลยนะครับช่วงต้นฝนเลยนะครับพฤษภานะครับ คือฝนเริ่มที่จะมาหลายนะครับปีที่แล้วนะครับ กับปลูกเลยนะครับ แต่ว่าดินเป็นทรายนะครับ ทรายปนล้วนนะครับ แต่ว่าทรายหลาย พอสมควรนะครับ และโซนล่างหัวค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับนี่กองไว้สี่ แปดล่องนะครับกองไว้สี่ล่องแปดแปด แปดแถวนะครับสี่ข้องนะครับสี่ข้องก็คือหนึ่งข้องก็คือถอยรถเขา สิบนะครับสิบแถวนะครับสิบแถวกองไว้เราจะเอายีขาวเขามานะ นี่ครับโซนล่างนะครับเป็นโซนที่เพิ่น เอากากอ้อยนะครับตักใส่รถนะครับมามาโรยตามร่องนะครับมาโรยตามร่อง นะครับหัวก็อย่างที่เห็นนะครับก็งามๆนะครับ หัวงามๆแบบนี้ นี่แหละครับ ก็คือ จากการเอากากอ้อยมาห้องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหัวมันนะครับ หัวมันนะครับ ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับอายุนะครับ เมื่อเทียบกับอายุอายุเก้าเดือนนะครับ หัวมันกับกำบ่มิดนะครับ นี่ครับแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่บ่ได้คัดนะครับปนนะครับปนกันมานะครับ ถ้าคัดสายพันธุ์ดีๆแล้วก็ ถ้าเอาหญ้าให้ได้นะหัวอาจจะ หนักกว่านี้นะครับ หัวอาจจะใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็อีกการ การโรยนะครับ การโรยแล้วก็การเกลี่ยให้ทั่วแปลงนะครับ น่าจะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าใส่วิธีการกรองในแปลงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ตรงที่กรองนะครับ ขึ้นต้นนะครับ ขึ้นต้น นะครับ ถ้าเปลี่ยนวิธีใหม่ก็กรองไว้นอกแปลงแล้วก็ตักมาโรยนะครับ เกลี่ยๆให้ทั่วแปลงนะครับ หัวอาจจะเสมอกว่านี้นะครับ ผมสำหรับกากอ้อยนะครับ เพราะว่าใส่หลายเกินไปก็เฮ็ดให้เกิดผลเสียได้นะครับ เพราะว่างามเกินนะครับขึ้นต้นนะครับ นี่ครับหัวนะครับประมาณนี้แหละ นะสำหรับเที่ยวแรกก็ เอาเป็น สีขาวตัวแรกนะครับ ไปลงแป้งลองเบิ่งก่อนนะครับ ไป วัดเปอร์เซ็นต์แป้งเบิ่งก่อนนะครับ ถ้าบ่ได้แป้งก็จะไปขาย ร้านหน่อยนะครับ ผม นี่นะครับ หัวมันอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับกับการเอากากอ้อยนะครับรองพื้นนะครับกะห้องปีหนึ่งอยู่ได้หลายปีนะครับเพราะว่าดินก็ยังดำอยู่คือเก่านะครับ ครับผมหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือว่า โทรมาสอบถามข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M U I Channel นะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ